เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้ว เย่นี่ไงไม่แล้วในวันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่ามาทำอะไรนะครับ แน่นอนครับ ช่องผมมันก็ต้องมาสุ่มกาชากัน อีกแล้วนะฮะ แล้วแน่นอนว่า หยุดเด้หยุดหยุด โอเคครับ แล้วก็แน่นอนว่าคนที่ผมจะมาสุ่มในวันนี้นั่นก็คือพี่ซันเดย์ของเรานั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าพี่เคยของผมนะครับ <laughs> ตอนแรกผมมีแผนนะครับว่าจะเปิดเจฟิลนะครับเจฟิลก็คือเจจิงหยุนที่ ได้ซ่อมคอกลับมาแล้วนะฮะแน่ขอบคุณนะครับพี่หลุดเหมยนะ <laughs> ปัญหามันมีอยู่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวสุ่มผมจะพอหรือเปล่านะครับกับ2คนนี้นะครับก็คือแพทแรกเนี่ยพี่ซันเดย์เขาจะมาในครึ่งแรกนะครับส่วน เจฟิลเนี่ยจะมาในครึ่งหลังนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยคงจะเหมาคู่ไม่ได้นะครับต้องเลือกใครสักคนหนึ่งนะครับใน สองคนนี้นะครับแหม มันเลือกยากซะจริงๆนะครับ <laughs> เราจะเลือกพี่เคยหรือว่าเราจะเลือกเจดีนะฮะแหม มันเลือกยากซะเหลือเกินนะครับแต่ว่ายังไงเราก็ต้องเลือกนะครับซึ่งผมดูใน ID ผมแล้วเนี่ยสามารถกดได้ทั้งคู่เลยนะครับผมสามารถกด พี่ซันเดย์ได้นะครับกดเจฟิลได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับเพราะว่า ใน ID ผมเนี่ยสามารถมีทีมที่เล่นกับทั้ง2คนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เลือกนะครับต้องเลือกนะแต่ว่ามันมีอยู่ <laughs> เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทำให้ผมต้องมากดพี่ซันเดย์ก่อนนะครับนั่นก็คือตอนผมไถ TikTok อยู่เนี่ย มันเผอิญไปเจอกับคลิปหนึ่งนะครับที่ เขาทำเป็นตัวการ์ตูนนะครับที่ว่าน้องโรบินแม่ง เอา <laughs> รูปพี่ซันเดย์มาแล้วก็มาอ้อนวอนเราให้เรากดพี่เขานะแต่ว่านี่กดให้หนูหน่อยกดพี่ให้หนูหน่อย โอ้โหจนทำให้ผมต้องกดเข้าเกมมาเพื่อจะเปิดพี่ซันเดย์นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็มีแผนอยู่นะครับก็ ถ้าสมมุติว่า นี่ ตอนนี้ผมก็มีอยู่100ตัวนะฮะ100ตัวทองเลยนะฮะก็คือได้แน่ๆนะครับตัวหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าจะหลุดเลทหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วผมมีแผนสำรองอยู่นะครับไหนๆก็จะกดแล้วจะกด2ตัวแล้วงั้นก็ต้องเอางี้ให้โชคชะตาเลือกเลยแล้วกันนะครับก็คือว่านี่ เห็นหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็คือ ผมไม่มีการันตีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสุ่มพี่ซันเดย์ไปสมมุติว่า80 โลเนี่ยแล้วแม่งไม่ออกแม่งหลุด rate ก็คือผมจะเก็บการันตีไว้ไปเปิดเจฟิลเลยนะครับ ในครึ่งหลังนะแต่ถ้าพี่ซันเดย์ออกเนี่ยก็เอาพี่ซันเดย์นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากมาดูกันนะครับว่าจะ ออกใน roll ที่เท่าไหร่นะครับถ้าโชคดีเนี่ยออกสัก20 roll ถึง30 roll เนี่ยผมจะดีใจมากเลยนะครับ แล้วในวันนี้ผมก็เอาน้องโรบินมาด้วยนะครับเพื่อรอพี่ชายนะครับโอเคครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับโอเคไป let's go มาโอ้โห ไม่หวังนะครับโลแรกเนี่ยอย่าหวังเลยนะฮะโลที่20ไป20ยังไม่มานะครับยังไม่มาจริงๆโอ้โหพี่แกอาจจะเล่นตัวไปหน่อยนะครับ ไปครับโลที่30แล้ว let's go มาไหม โอ้โหไม่มาเล่นตัวเยอะนะเราอ่ะ <laughs> โอ้ยมีลาง เจออกมาแบบนี้รู้สึกว่าลางได้เปิดเจแน่นอน <laughs> ไปโลที่40ครับ มา ยังไม่ออกพี่ซันเดย์ครับ น้องโรบินรออยู่นะครับ พี่จะ ไม่ออกมาจริงๆเลยครับโอ้โห อันนี้กูเริ่มเสียแล้วนะ <laughs> อันนี้กูเริ่มเสียวเลยนะ เสียวแบบเสียวซ่านเลยนะครับไปครับโลที่60 let's go เนี่ยยังไม่ออกอีก อะไรเนี่ยโอ้โห พี่ซันเดย์จะเล่นตัวมากเกินไปแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกแค่20โลนะครับการันตีซึ่งผมรู้สึก หวั่นใจนิดนึงนะครับตอนนี้เพราะว่าเจ๊แม่งออกมาก่อน เจ๊แม่งออกมาเตือนแบบว่านี่เก็บตั๋ว มาสุ่มชั้นดีกว่านะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเจถึงผมจะหลุดเลทแต่ผมก็จะเก็บการันตีไว้สุ่มเจอยู่ดีนะฮะไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้น ไปครับโลที่70แล้ว โอเค โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้จะเป็นการลุ้นแบบลุ้นเหี้ยๆเลยนะครับเพราะว่าโลต่อไปนี้ลุ้นนะครับว่าเราจะได้พี่ซันเดย์หรือว่าเราจะได้การันตีนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เฮ้ย31ใบแม่งเลขหนึ่งไม่มงคลไปเราตัวแรกไปก่อนนะสุ่มๆไปงั้นแหละ เอาให้มันเลขสวยๆหน่อยโอเค30นะครับ let's go มา <laughs> ทำไมต้องเป็น80โลทุกทีเลยว่าเวลากูสุ่มเนี่ยมันไม่มีออกแบบว่า40 30ให้กูดีใจหน่อยอ่ะอุ้ยตัวแรกโอ้ยไม่ใช่ตัวแรก <laughs> ตกใจแม่งกันนู้นกับเกมอื่นนะฮะ โอเคพี่ซันเดย์ครับ น้องโรบินรออยู่นะครับเพราะฉะนั้น มาเถอะครับ นะยังเล่นตัวอยู่ มาหน่อย yes โอเค <laughs> โอเค โอเคครับ โล่งใจนะครับโล่ง ตอนนี้ผมโล่งเลยนะฮะโอเคทีนี้ผมก็เหลือเอาไว้สุ่มเจฟิลได้อยู่นะครับ แถมไหมแถมไหม อันนี้ผมไม่หวังอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าจะหวังให้นิดนึงก็ได้นะครับเผื่อจะเขาจะแถมนะครับ แถมหรือเปล่า ไม่แถมนะครับแม่งเกม <laughs> ไม่ใจดีกับกูหน่อยเหรอ80โลเลยนะเว้ย แม่งไม่ถุงไม่แถมเลยนะฮะส่วนไลท์โคนเนี่ยถามว่าแม่งจำเป็นไหมมันก็ถ้ามีก็ดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากตั๋วเราเนี่ยไม่ <laughs> เหลือนะฮะ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเก็บตั๋วไว้สุ่มเจฟิลกันดีกว่านะครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เนื้อเรื่อง patch นี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปเล่นเอานะครับ แต่ว่าวันนี้เราได้พี่ซันเดย์แล้วถือว่าโชคดีมากเลยนะครับดีใจด้วยนะครับน้องโรบินเย้ ดีใจด้วยเด้อได้พี่ชายแล้วเด้อผมได้ทำการสุ่มพี่ชายให้กับน้องโรบินได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยพี่ซันเดย์ของเรา70แล้วนี่โอเค เรียบร้อยครับ
この苦難の旅を終えれば、
ไอ้ที่กูฟาร์มเกินมาด้วยเนี่ย
軍政に近づくこともできるでしょう。
<laughs> ฟาร์มเกินมาด้วยนะครับ โอเคครับเอาละครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่ซันเดย์ของเราเนี่ยเมื่ออยู่กับทีมแล้วมันจะเป็นอะไรมั่งนะครับซึ่งแน่นอนครับก็ต้องยืมของคนอื่นแน่นอนครับไม่ใช่ของเรานะฮะ <laughs> ไปครับเราลองเอา พี่ซันเดย์มาเล่นกับอาจารย์จิงหลิวกันดีกว่านะฮะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำความเข้าใจกับ skill ใหม่นะฮะ โอ้โห
名声瞳に。
โอเคครับได้แล้วครับ skill นึง skill พี่แกนะครับเร่ง turn โอ้ย โอ้
供養され。
ต่อเนื่องกันเลยนะครับน่า ปึ๊บเข้ามาอีกทีหนึ่งโอ้โห ยังไม่ค่อยยังไม่แรงนะครับต้องให้พี่ซันเดย์เรา ulti นะครับ
名声瞳に
โอเคครับ ulti พี่แกมาแล้วนะครับดู
あなた守り導こう。
ความแรงนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะ โอเคครับยังเหมือนเดิม <laughs> ต้องรอ ulti นะ นี่มาแล้วฟาดไป ตูม 4,000 ไอ้เหี้ยแค่นี้เองเหรอ
いずれ風に吹き落とされる。
ได้ buff มาเต็มสูบเลยนะครับมาเปิดตาแล้วฟาดไป ฟาดโอ้โหแรงขี้แตกเลยนะครับ
され。
ไปอีกครับ ไปอีก160,000นะครับโอ้โห แรงจริงนะฮะ
あなたを守
ของเพื่อนนี่มันแรงจริงๆเลย
り導こう。
ของเพื่อนนี่มันแรงจริงๆเลย โอ้โหเหี้ยขี้แตกเรียกได้ว่ามอนขี้แตกเลยนะเอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพี่ซันเดย์ของเราในวันนี้นะฮะแหม เรียกได้ว่าเป็นตัวประสานที่รู้สึกว่าจะเป็นตัว beta ในอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับดูทรงนะ <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากเลยนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มพี่ซันเดย์นะครับก็ขอให้สุ่มได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้แล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
まあいいよ。見上げた満月に密かに願い込めた。